ก็เพราะว่าเล็กกี้ไกด์เป็นเกษตรกรจริง ใช้จริงจึงเข้าใจว่าเครื่องพ่นยาติดหางรถไถจะต้องเป็นอย่างไร ไปดูกันว่าเครื่องพ่นยาติดหางรถไถที่เล็กกับพี่เอช่องเล็กกี้ไกด์สร้างขึ้นมานะคะ เป็นอย่างไร ตัวนี้คือชุดมาตรฐานพร้อมฉีดไม่ได้เพิ่มออปชั่นใด ๆนะคะ เราใช้เกียร์ PTO ในการปั่นให้เครื่องปั๊มน้ำทำงานนะคะ เครื่องพ่นยาตัวนี้จะเอาไปใส่ได้กับรถไถรุ่น B และรุ่น L ทุกกำลังเครื่องยนต์เมื่อเทียบกับคูโบต้านะคะ แต่มีข้อแม้อย่างเดียวเพลาปั่น PTO จะต้องเป็นรุ่นของรุ่น B เท่านั้น ความยาวเมื่อจับหดสั้นสุด 60 เซนค่ะ จึงยกตัวถังนี้ได้สุดเลยนะคะ เต้ารวมน้ำทิ้งสีฟ้าๆนี้นะคะ เราจะทำจุดรวมน้ำทิ้งค่ะ และมีฝาปิดเปิดเพื่อล้างถังได้ เพราะฉะนั้นถังนี้สามารถใช้ฉีดยาฆ่าหญ้าและปุ๋ยได้ในถังเดียวกันพอล้างได้ เวลาใช้งานนะคะ ขอให้เอาหัวดูดถังนะคะ มาวางไว้ในเต้านี้นะคะ เพื่อลดการ โคลงเคลงหรือเคลื่อนไหวในขณะที่รถวิ่ง ตอนฉีดจะไม่เกิดอากาศนะคะ น้ำยาจะออกสม่ำเสมอค่ะ ก้นแทงนะคะ เรารับประกันรอยรั่วตลอดอายุของถังเลยนะคะ ถ้าเกิดมีปัญหารั่วซึมอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เอามาส่งให้ซ่อมฟรีค่ะ ทีนี้ไปดูชุดหัวฉีดรางสไลด์ของเล็กกี้ไกด์บ้างนะคะ ชุดหัวฉีดของเราให้ไปทั้งหมด 3 หัวนะคะ มีซ้ายกลางและขวานะคะ ส่วนตรงกลางพิเศษนะคะ มีวาล์วปิดเปิดเมื่อน้ำทั้งสองด้านฉีดถึงกัน หรือเราไม่ต้องการฉีดตรงกลางก็สามารถปิดแยกต่างหากได้นะคะ หัวฉีดชุดรางสไลด์ของเรานะคะ สามารถชักขึ้นไปได้ ถ้าสกีแตะพื้นนะคะ 120 เซนค่ะ และหัวฉีดสไลด์ซ้ายขวานะคะ ห่างกัน 170 เซนนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับใครที่ต้องการฉีดบนโคนต้นบนดิน พวกยาฆ่าหญ้าหรือฉีดกำจัดวัชพืชนะคะ ชุดรางสไลด์เราสามารถ หมุนตีลังกากลับมาให้ฉีดต่ำๆสามารถปรับระดับสูงต่ำในการฉีดได้นะคะ แล้วก็ชุดสไลด์ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ในคลิปไม่ได้ทดลองการฉีดน้ำยาให้ดูนะคะ เพราะเราจะต้องคลายปอกที่หัวฉีดทองเหลืองก่อนนะคะ และเราก็จะบิดไส้ข้างใน ให้ทิศทางของน้ำเป็นไปในทิศทางที่เราต้องการนะคะ สายน้ำยานะคะ ไม่ว่าเราจะม้วนไปในทิศทางใดนะคะ มันก็จะหมุนตามเพราะเราใส่ระบบฟรียอยไว้ให้ค่ะ เครื่องชุดมาตรฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนใครอยากฉีดให้สูงขึ้นนะคะ สามารถเพิ่มออปชันตัวต่อเสาสูงได้นะคะสำหรับคนเอาไว้ฉีดมันสำปะหลังหรืออ้อยนะคะ ตอนต้นโตแล้ว ตัวต่อเสาสูงนี้นะคะ ก็เพิ่มเงิน 1,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สามารถถอดเก็บได้ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งออปชันค่ะ คือออปชันโรม้วนเก็บสายยางนะคะ โรตัวนี้สามารถเก็บได้ถึง 100 เมตรนะคะ เอาไว้ลากสายฉีดในกรณีที่ รถเข้าไปไม่ถึงหรือเราต้องการฉีดล้างได้ค่ะ ใส่โลไปแล้วชุดรางสไลด์ก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ เวลาเราจะใช้สายน้ำยาที่โลนะคะ เราก็แค่สลับสายนะคะ เราใส่ข้อต่อแบบถอดเร็วสวมเร็วให้นะคะ เพิ่มออปชั่นโลม้วนเก็บสาย 2,500 บาทค่ะ ตัวโลถ้าไม่ใช้สามารถถอดเก็บได้นะคะ มือปั่นม้วนเก็บสายโลนะคะ เราจะตัดต่อให้ค่ะ เพราะว่าโลต้องใช้คู่กับชุดรางสไลด์นะคะ เพื่อไม่ให้รางสไลด์ติดในเวลาที่เราต้องการชักขึ้นชักลง ถ้าเราไม่ได้ถอดโลออกนะคะ เวลาจะใช้เราก็แค่เอามือปั่นโลเข้ามาสวมนะคะพอใช้เสร็จเราก็เอาไปเก็บที่ได้นะคะ เราทำที่เก็บไว้ให้ค่ะ นอกจากจะมีออปชั่นเพิ่มตัวต่อเสาสูงและโลให้เลือกใช้แล้วนะคะ ยังไม่พอยังไม่จุใจนะคะ ถ้าใครอยากฉีดแบบกว้างๆ 5 เมตรไปเลยนะคะ 8 หัวฉีดอย่างเช่นนาข้าวหรือไร่ข้าวโพดนะคะ เราก็มีชุดกางปีกให้นะคะ ชุดนี้เพิ่มเงิน 5,000 บาทค่ะ ชุดกางปีกนี้จะมีทั้งหมด 8 หัวฉีดค่ะ แต่ละหัวฉีดมีวาล์วปิดเปิด ให้เลือกปิดเปิดตามการใช้งานได้เลยค่ะ ชุดกางปีกนี้สามารถพับเก็บเป็นท่อนๆได้ทำให้เกิดความคล่องตัวกระทัดรัด ซุกอยู่ในซุ้มล้อ เดินทางได้อย่างสะดวก หรือถ้าเราไม่ต้องการให้ฉีดกว้างมาก เราก็ฉีดแค่ระดับนี้ก็ได้ แล้วเลือกปิดหัวที่ไม่ได้ใช้แทนนะคะ เราจะมีวาล์วแยกปิดต่างหากค่ะ เมื่อการทำงานนะคะ แล้วตัวคานไปปะทะสิ่งกีดขวางนะคะ เจ้าตัวคานจะสามารถดีดหลบลดแรงปะทะลดการเกิดความเสียหายได้ค่ะ ชุดกางปีกนี้สำหรับผู้ที่ต้องการฉีดกว้างๆนะคะ และต้นพืชยังไม่สูงมากนะคะ เมื่อไม่ต้องการชุดกางปีกในการทำงาน ชุดกางปีกนี้สามารถถอดเก็บได้ค่ะ เราออกแบบในการพับเก็บตัวชุดกางปีกเวลาเลิกงานหรือเวลากลับบ้านนะคะ เมื่อเวลากลับบ้านนะคะ เราสามารถพับเป็นท่อนๆและเมื่อพับเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆจะอยู่ในซุ้มล้อรถทั้งนั้นค่ะ เพื่อสะดวกในการเดินทางนะคะ และถ้าท่านใดอยากฉีดกว้างๆ แต่ไม่อยากเอาเป็นชุดกางปีก เพราะไม่สะดวกในการกลับหัวงานนะคะ เราก็มีชุดตัวต่อแขนสไลด์ให้นะคะ ชุดนี้เพิ่มเงิน 500 บาทก็ฉีดได้กว้างๆได้เช่นกันค่ะ เพราะหัวฉีดของเรานะคะเป็นหัวฉีดแบบปะทะนะคะ จะแผ่รัศมีกว้างในการฉีดนะคะ ใช้แค่นี้ก็ฉีดได้เกิน 3 เมตรแล้วค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าเครื่องพ่นยาติดหางรถไถของ Lekky Guide นะคะ มีออปชั่นให้เลือกหลากหลายให้เหมาะกับการใช้งานของคุณ ถ้าคนไหนไม่ได้ใช้งานตรงส่วนนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มเงินให้เสียตังค์นะคะ หากท่านใดอยากได้เครื่องพ่นยาติดหางรถไถไปช่วยในงานไร่ของท่านโดยไม่ต้องมาแบกเป้ฉีดอีกต่อไป ไม่ต้องจ้างแขกมาฉีดอีกแล้ว งานของเล็กเป็นงานสั่งทำนะคะ จะต้องวางมัดจำและอยากให้เพื่อนๆแอดไลน์เล็กนะคะ เข้าแอปไลน์แล้วเพิ่มเพื่อนโดยการค้นหาเบอร์โทร 083-700-6353 ค่ะ